สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ อาการสิ้นสุดสมาชิกภาพ หรือการพ้นจากตำแหน่งของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกันนะครับ เรามาเรียนรู้กันเราจะได้ระมัดระวังไม่กระทำการต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสอบต.เนี่ยก็นับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ ตามกฎหมายนะครับในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลมาตรา สี่สิบเจ็ด ตรี สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสิ้นสุดลงเมื่อ หนึ่ง ถึงคราวออกตามอายุของสภา องค์การบริหารส่วนตำบลก็คือครบวาระ สี่ ปีนั่นเอง ตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับหรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สอง ตาย สาม ลาออก โดยการลาออกเนี่ยจะต้องยื่นหนังสือต่อนายอำเภอนะครับ ยื่นหนังสือลาออกต่อนายอำเภอ สี่ ขาดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สาม ครั้งติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นในการเรียกประชุมสภาถือว่าเป็นหน้าที่ของท่านสมาชิกนะครับ ท่านจะต้องเข้าร่วมการประชุม แต่ถ้ามีการขาดการประชุมเนี่ยและขาดแบบติดต่อกัน สาม ครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับ ก็มีสิทธิ์พ้นจากตำแหน่ง ส่วนกระบวนการวิธีการอย่างไรจึงจะ เป็นการพ้นจากตำแหน่ง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ ทีนี้ต่อมาในข้อ ห้า สมาชิกมิได้อยู่ประจำในเขตเลือกตั้งที่ได้รับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาติดต่อกันเกิน หก เดือน นะครับ ก็หมายความว่าตอนที่เราสมัครรับเลือกตั้งหลายๆท่านสอบถามว่าไปสมัครคนละหมู่ได้ไหมในตำบลเดียวกันสมัครได้นะครับ แต่ว่าทะเบียนบ้านท่านอยู่อีกหมู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าท่านได้รับการเลือกตั้งในหมู่นั้นแล้ว ท่านก็จะต้องย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ในหมู่ในเขตที่ท่านได้รับเลือกตั้งนะครับ มิเช่นนั้นจะถือว่าท่านไม่ได้อยู่ประจำในเขตเลือกตั้งนั้น ถ้าติดต่อกันเกิน หก เดือน ก็มีสิทธิ์พ้นจากตำแหน่งนะครับ ต่อมาในข้อ หก เป็นผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยทางตรงทางอ้อม ในสัญญาที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นเป็นคู่สัญญา หรือในกิจการที่กระทำให้แก่องค์กรปกองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นกระทำ เจ็ด ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ทวิ หรือกระทำการฝ่าฝืนมาตรา หกสิบสี่ทับสอง วรรคสาม ตรงนี้ก็หมายถึงว่าขาดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งนั่นเองนะครับ เมื่อขาดคุณสมบัติก็พ้นจากตำแหน่งนะครับ หรือ แปด สภา องค์การบริหารส่วนตำบลมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง โดยเห็นว่ามีพฤติกรรม ความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียก่อความไม่สงบเรียบร้อยหรือกระทำการอันเสื่อมเสียประโยชน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับต่อมาเนี่ย ในข้อที่เก้าก็คือราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตอบต.มีจำนวนไม่น้อยกว่าสามในสี่ ที่มาลงคะแนนเสียงเห็นว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไปนะครับนี่คือ ในเรื่องของการสิ้นสุดสมาชิกภาพหรือการพ้นจากตำแหน่งสอบต.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า สิ้นสุดตามวาระก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าสิ้นสุดในเรื่องอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมดูแล้วเราจะได้ระมัดระวังไม่กระทำนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยท่านที่สมัครคนละเขต โดยที่ท่านไม่ได้อยู่ในเขตนั้นท่านต้องย้ายเข้าไปอยู่ในเขตนั้นนะครับเพราะถ้าขาดไม่ได้อยู่เป็นประจำเป็นเวลาหกเดือนติดต่อกันก็จะพ้นจากตำแหน่งนะครับ